การเมืองไทยมันก็วนลูปอยู่แบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็เห็นกันอย่างชัดเจนอยู่แล้ว ตั้งแต่ หนูค่อนข้างมั่นใจว่าตั้งแต่หลังเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า เนี่ยเราก็เกิดสภาวะการแย่งชิงทางอำนาจทางการเมืองกันมาตลอดอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะฝ่ายใดนะคะ ทีนี้พอมา สถานการณ์พฤษภาสามห้าเนี่ย ก็ ทำให้เราได้เก็บบทเรียนหลายๆอย่างในทางการเมืองไทย แล้วหา ช่องว่างของรอยรั่วของประชาธิปไตยอะค่ะ แล้วว่าเราจะอุดมันยังไง สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เราได้รับบทเรียนจากพฤษภาสามห้าก็คือว่า ผู้ที่เคยกระทำผิดในเหตุการณ์ในครั้งนั้น ผู้ที่เป็นคน ออกคำสั่งในการสังหารเข่นฆ่าประชาชนทำร้ายประชาชนเนี่ยไม่เคยที่จะได้ถูก รับโทษนะคะ หรือว่าถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างอย่างเต็มที่เลย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องกลับมาฉุกคิดนะคะว่า นี่มันทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าวัฒนธรรมการลอยนวลพ้นผิด ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ หรือแม้แต่กระทั่งตอนนี้เอง เมื่อไหร่ที่เป็นเรื่องราวของคนมียศมีตำแหน่งผู้มีอำนาจคนมีสีเป็นผู้กระทำความผิดเนี่ยในช่วงที่ตัวเองมีอำนาจในช่วงนั้นๆเนี่ย ย่อมจะถูกปล่อยให้เวลาผ่านไป ผู้ที่ได้รับความเสียหายไม่ได้ถูก ได้รับความเป็นธรรมกลับคืนว่าสิ่งที่พวกเขาเคยสูญเสียไปในวันนั้นญาติพี่น้องคนที่เคยสูญหายบาดเจ็บล้มตายไปในวันนั้นเนี่ยไม่เคยที่จะได้รับข้อ การตอบคำถามข้อสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นและใครเป็นคนทำอะไรเขาและคนเหล่านั้นควรได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างรับโทษอย่างไรบ้างนะคะอย่างหนึ่งเลยคือ เราไม่ เรายังติดกับกับการที่อยู่ใน วัฒนธรรมลอยนวลคนผิดอย่างแรกอย่างที่สองก็คือว่า เรายังคง เปิดโอกาสให้ทหารเข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมืองอย่างเต็มตัวนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นอยู่ซ้ำซากนั่นแหละว่าทหารก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้การเมืองไทยมัน ถูกกำหนดกรอบว่าจะให้ผลประโยชน์ไปไปไปอยู่กับใครอย่างชัดเจนนะคะ จนถึงปัจจุบันเองทหารก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้องทางการเมืองอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็อย่างที่ทุกๆครั้งเราต้องพูดถึงกันค่ะก็คือการรัฐประหาร การรัฐประหารเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นต่อจากนี้อีกแล้ว ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเอ่อเราจะอยู่ใน สถานการณ์การเมืองแบบไหนเนี่ยขั้นตอนแรกอะค่ะการรัฐประหารมันไม่ควรเกิดขึ้นก่อนแต่ทีนี้ การรัฐประหารที่มันเกิดขึ้นในทุกๆครั้งเนี่ยค่ะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าด้วย การตระหนักรู้ความเข้าใจของประชาชนในณตอนนั้นเนี่ยเรายังรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้กับการรัฐประหารมากนักเราจำเป็นต้องยอมยอมไปเพราะทหารเองก็มีทั้งอำนาจมีทั้งอาวุธมีทั้ง เอ่อสิ่งที่เรียกว่าการเขียนความชอบธรรมให้ตัวเองขึ้นมาเนี่ยซึ่งซึ่งมันก็ทำให้ประชาชนเองไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อกรอย่างเต็มตัวอยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้เราอาจจะต้องลองปรับเปลี่ยนมุมมองกันใหม่ว่าณปัจจุบันนี้ค่ะในเมื่อเราเห็นแล้วว่าหากเกิดการรับการรัฐประหารขึ้นมาหนึ่งครั้งเราจะเกิดผลเสียอะไรบ้างกับประเทศชาติกับพี่น้องประชาชนเนี่ยมันเลยมีความจำเป็นให้เราอ่ะต้องหาวิธีการยังไงก็ได้ในการยึดมั่นหลักเอาไว้ก่อนว่าเมื่อเกิดการรัฐประหารเราจะทำอย่างไรหรือเมื่อเกิดการรัฐประหารเราจำเป็นต้องคิดและรู้สึกกับมันอย่างไร แน่นอนว่าเอ่อเกิดการรัฐประหารทุกครั้งต้องมีการฉีกรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะแล้วส่วนใหญ่แล้วการเมืองไทยที่เกิดมาเนี่ย พฤษภาสามห้าเองก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งก็คือเมื่อมี รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง มาตามกฎระเบียบของเอ่อมาตามแบบแผนของประชาธิปไตยแบบเต็มที่และสุดท้ายมาเกิดการรัฐประหารเกิดการฉีกรัฐธรรมนูญ และเกิดการวางรากฐานอำนาจต่อหลังจากนั้นนี่คือแพทเทิร์นในการที่ไม่ว่าจะเป็น เราเรา ไม่ไม่รู้ว่าเขาจะนิยามฝ่ายตัวเองว่าอะไรนะคะแต่ว่าอย่างฝั่งพวกเราประชาชนเนี่ยเราควรนิยามฝ่ายพวกเขาว่าคือพวกเผด็จการอย่างแท้จริงอะค่ะคือหรือพวกนิยมเผด็จการด้วยซ้ำไปเพราะว่า กลุ่มคนเหล่านี้จ้องแต่ว่าจะ เข้ายึดอำนาจยังไง อยู่ในอำนาจยังไงและสืบต่ออำนาจของตัวเองอย่างไรซึ่ง สุดท้ายแล้วทั้งหมดนี้มันจะตอบด้วยตัวเองค่ะว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ต้องการให้ประเทศเราเนี่ยถูกปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเต็มใบอยู่แล้วหรือว่าการที่ประชาชนจะมีอำนาจในการกำหนดทิศทางของตัวเองอย่างเต็มที่อยู่แล้วสุดท้ายแล้วเขาอยากจะเป็นผู้กำหนดทิศทางเองว่า พวกเขาเหล่านั้นอยากจะได้ประเทศที่เดินไปทางไหนอย่างไรผลประโยชน์ในภายภาคหน้าจะเป็นอย่างไร ทีนี้ เลยวนกลับมาที่ว่าณปัจจุบันนะคะการตื่นตัวทางการเมืองเองก็ เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายมากในหมู่ประชาชนใช่ไหมคะซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์สำคัญก็คือเกิดการชุมนุมตั้งแต่เมื่อปีหกสามปีหกสี่แล้วก็จริงๆก็หนูเชื่อว่ามันยังต่อเนื่องถึงจนถึงปัจจุบันตอนนี้นะคะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยคือ อย่างที่พี่เป๋าได้พูดเมื่อกี้เลยค่ะว่าการเรียกร้องในแต่ละครั้งอะค่ะมันไม่ใช่การเรียกร้องเพื่อแค่เปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นเอ่อเป็น เป็นแค่งานงานเป็นงานงานไปมันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นแต่มันคือการปลูกฝังทางความคิดของคนในสังคมอะค่ะว่าเราควรจะต้องมีเอ่อสำนึกทางสังคมอย่างไรหรือถ้าพูดในอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัว คนที่ออกมาเรียกร้องทางการเมืองเองในตอนนี้ค่ะเราเรียกร้องสังคมที่ดีกว่าผ่านเอ่อ ผ่านการเซตสร้างมาตรฐานสามัญสำนึกของคนในสังคมด้วยว่าถ้าหากเราจะเป็นเอ่ออยากได้สังคมที่ดีกว่าเนี่ยสังคมต้อง มีเซ็นเซอร์อะไรบ้างในการที่จะตรวจจับในแต่ละวัน ในเหตุการณ์ทางการเมืองแต่ละวันที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในแต่ละครั้งเราจะมีเซ็นเซอร์อะไรบ้างในการที่ไปคอยตรวจจับว่าเหตุการณ์นี้มันเริ่มไม่เข้าเขามันเริ่มเอ่อไม่ดีกับประชาชนแล้วนะหรือว่าเหตุการณ์นี้โอเคมันมีผลประโยชน์กับเราอย่างไรมันเหมาะสมหรือไม่หรือเรามีส่วนได้ส่วนเสียมีโอกาสมีอำนาจในการร่วมกำหนดทิศทางเหล่านั้นอย่างไรซึ่ง นี่แหละค่ะสิ่งสำคัญที่ว่าการชุมนุมเรียกร้องในปัจจุบันเนี่ยค่ะเราถึง พูดกันมากนักเลยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องของการให้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการรัฐประหารการเชื่อมโยงทางโครงสร้างอำนาจของกลุ่มคนทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้เราเข้าใจอะค่ะว่า ฝั่งที่เขากำลังพยายามควบรวมอำนาจไปจากประชาชนนั้นเนี่ยเขากำลังคิดอะไรอยู่และเขากำลังวางอะไรไว้อยู่แล้วอะไรบ้างล่ะที่เราจำเป็นต้องทวงคืนกลับมาเป็นของเราอย่างเช่นเรื่องของรัฐธรรมนูญเป็นต้นนะคะทีนี้ สิ่งสำคัญที่ คนในยุคปัจจุบันนะคะจำเป็นต้องต้องให้ความสำคัญกับมันมากๆเลยก็คือว่า อย่างที่บอกไปเรื่องแรกก็คือเรื่องการวัฒนธรรมการลอยนวลพ้นผิดต้องยกเลิกเนาะแล้วก็ ต่อมาก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งรัฐธรรมนูญเนี่ยมันถูกตอบโดยตัวมันเองอยู่แล้วแหละว่ามันมีความสำคัญกับเราอย่างไรมันไม่ใช่แค่การตรากฎหมายขึ้นมาไปเฉยๆอย่างนั้นนะคะแต่มันคือการเซตโครงสร้างทางอำนาจว่าใครในประเทศจะมีอำนาจตรงส่วนไหนอย่างไรบ้างประชาชนอย่างเราจะมีอำนาจในการทำอะไรหรือไม่ทำอะไรได้บ้าง ถ้าเรา จะสังเกตกันก็คือว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนผ่านทางอำนาจเนี่ยจะเริ่มต้นที่รัฐธรรมนูญก่อนเป็นอันดับแรกนะคะรัฐธรรมนูญเนี่ยจะ ถูกเชฟไปในทิศทางใดคนก็จะไปในทิศทางนั้น รัฐธรรมนูญถูกเชฟไปในรูปแบบไหนเราก็จะเริ่มว่าเห็นว่าใครเนี่ยเป็นคนกุมบังเหียนว่าอยากได้อะไรหรือไม่อยากได้อะไรเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราต้องกลับมาให้ความสนใจอะค่ะก็คือก็คือว่าสุดท้ายแล้วถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างไรก็ตามการเซตรัฐธรรมนูญให้เป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นฉบับของประชาชนที่เราสามารถ ยึดถือและเชื่อมั่นมันได้เนี่ยเนี่ยเป็นจุดที่ จะสามารถเป็นหลักประกันให้เราได้บ้างในอนาคตว่าเรายังคงมีประชาธิปไตยภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญที่เราทุกคนได้เป็นได้มีส่วนในการออกแบบมันด้วยอะค่ะหมายความว่าแต่ละคนจำเป็นจะต้องมีสิทธิ์ในการที่จะคิดหรือว่าอยากที่จะ แสดงความต้องการอะไรของตัวเองออกมาได้เหมือนเหมือนเหมือนกันแบบเท่าเทียมกันนะคะ ทีนี้ ส่วนตัวหนูคิดว่าสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญนะคะก็คือว่า วันนี้เราควรคุยกันไม่ใช่แค่เรื่องของเอ่อการ ต่อสู้เรียกร้องในประเด็นใดประเด็นหนึ่งแต่มันคือการปลูกฝังทางความคิด ให้กับคนในสังคมว่าเราจะมีความรู้สึกต่อสถานการณ์นั้นๆยังไงมากกว่า เอ่อ เรื่องหนึ่งที่ที่เอ่อเราต้อง ต้องต้องบอกยังไงดีคือสถานการณ์ณปัจจุบันเนี้ยค่ะด้วยความที่ การเรียกร้องทางการเมืองเนี่ยมันอาจจะ มีข้อแตกต่างจากในอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างชัดนะคะในการที่แต่ละกลุ่มแต่ละก้อนเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวในนามปัจเจกของตัวเองด้วยในประเด็นย่อยที่แตกต่างกันออกไปด้วยแต่แน่นอนว่าเราทุกคนออกมาบนพื้นฐานที่ว่าณสังคมณตอนนี้ค่ะมันไม่ได้ดีพอให้เราให้ประชาชนคนอื่นใช้ชีวิตกันได้อย่างเต็มที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้เราได้เสาะแสวงหาความสุขในชีวิตกันอย่างเต็มที่อะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดร่วมอย่างหนึ่งของพวกเราก็คือว่า เราอยากได้สังคมที่ดีกว่านี้ ทีนี้เอ่อเมื่อโกมันคือการที่สังคมที่ดีกว่านี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่อยากจะตีความแล้วว่าสังคมที่ดีกว่านี้ของแต่ละคนคืออะไรแต่อย่างหนึ่งที่หนูคิดว่ามันเป็นจุดร่วมของทุกคนเลยก็คือว่าประชาชนจำเป็นจะต้องมีสิทธิ์ในการคิดหรือตัดสินใจสิ่งใดก่อนในประเทศนี้มันถึงจะเป็นไปอย่างที่เราคิดอย่างที่เราต้องการได้ เอ่อ หนูขอพูดถึงสิ่งหนึ่งที่ เรา เรียกได้ว่าจมอยู่กับมันเป็นเวลานานค่ะก็คือการ ถูกสร้างความกลัวให้ประชาชนรู้สึกกลัวคือคือประชาชนในประเทศถูกถูกเขียนรูปรูปหนึ่งขึ้นมาให้เรารู้สึกกลัวอยู่ตลอดเวลาในการที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองค่ะการเมืองเคยเป็นเรื่องที่เราได้ยินกันคุ้นหูในตอนเด็กๆว่ามันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องไกลตัวเรา มันเป็นเรื่องของคนกลุ่มหนึ่ง มันเป็นเรื่องของคนที่เป็นคนใหญ่คนโตเขาต้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเรื่องนี้ก็เป็นหนูมองว่าเป็นความกลัวหนึ่งที่สังคม กลุ่มคนมีอำนาจในสังคมในช่วงหนึ่งค่ะเขาก็สร้างมาตรฐานแบบนี้ขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็หล่อหลอมให้คนรู้สึกว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัวของเขา เพื่อที่จะง่ายต่อการควบรวมอำนาจหรือว่ากำหนดทิศทางอำนาจแบบใด ทีนี้ ความกลัวต่อมาที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะก็คือว่าการตรากฎหมายหลายๆอย่างการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยทำให้ ต้องบอกอย่างนี้ว่าการเมืองไทยไม่ใช่ประเทศที่มีแค่ทหารนักการเมืองและประชาชน มันมีโครงสร้างทางอำนาจที่เป็นรัฐซ้อนรัฐมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่ออกมาจากรัฐอะค่ะ ย่อมถูกพ่วงด้วยสถาบันหนึ่งด้วยเสมอ คือความชอบธรรมที่คนรู้สึกว่ามันจะควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยอะค่ะอย่างเช่นว่า การใช้กฎหมายทางตุลาการการการทำงานของศาลหรือตุลาการอย่างเงี้ยนะคะที่จะชอบมีห้อยท้ายว่าเป็นการตัดสินในนามพระปรมาภิไธยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการเมืองไทยของไทยเราเนี่ยมันถูกเชื่อมโยงกับสถาบันกษัตริย์ด้วยโดยอย่างชัดเจนโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเอ่อมา คือเราไม่จำเป็นต้องพูดตรงๆก็ได้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เองมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองไทยอย่างไรแต่เราเห็นกันอย่างชัดเจนผ่าน การตรากฎหมายการใช้อำนาจทางการเมืองการใช้อำนาจทางกฎหมายอยู่แล้วว่าสถาบันพระเอ่อท่าท่าทีของสถาบันพระมหากษัตริย์เองเนี่ยก็มีส่วนที่จะเอ่อทำให้การเมืองไทยเป็นในทิศทางไหนด้วยเหมือนกันมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ว่า ไม่เกี่ยวข้องกันเลยแบบที่ กลุ่มผู้มีอำนาจทางการเมืองพยายามกันสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากการออกจากการเมืองไทยนะคะทีนี้วนกลับมาที่ว่า ความกลัวอย่างหลักสำคัญที่สุดเลยเนี่ยที่เราคนไทยถูกสร้างตีกรอบให้กลัวมาเป็นเวลานานก็คือเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์นี่แหละ เราไม่สามารถถูกเอ่อเราไม่สามารถพูดถึงคำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ได้อย่างเต็มปากเต็มคำก่อนหน้านี้อันนี้เราต้องยอมรับนะคะในที่ทางสาธารณะแบบนี้เราพูดไม่ได้อย่างเต็มปากเต็มคำขนาดนี้มาเป็นระยะเวลาหนูคิดว่านานเหมือนกัน ในยุคหนึ่งหลังจากการเปลี่ยนแปลงสองสี่เจ็ดห้ายังคงมีการพูดถึงได้ในสภานักการเมืองหลายๆคนที่เข้าไปทำหน้าที่ในสภายังคงสามารถวิพากษ์วิจารณ์หลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองไทยได้แต่ว่าณช่วงจังหวะหนึ่งค่ะจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันถูก เราสังคมเราถูกหล่อหลอมด้วยความกลัวที่ ชัดเจนว่าอย่างหนึ่งเลยคือมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ทำให้ประชาชนไทยรู้สึกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เองเป็นสถาบันที่อยู่ห่างไกลออกไปจากเราไกลจนเราไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงและได้เลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งนี่เป็นสิ่งที่มีคนกลุ่มหนึ่งตีกรอบและสร้างความรู้สึกแบบนี้ให้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ที่หนูพยายามชี้ให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันเลยชัดเจนว่า อย่างที่เราเอ่อเรียนรู้จากเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเหตุการณ์พฤษภาสามห้าก็ทำให้เราเห็นชัดเหตุการณ์ที่ เอ่อเกิดการคลี่คลายในวันที่เกิดการชุมนุมเนี่ยก็เกิดจากเหตุการณ์ที่ว่าสถาบันเอ่อองค์พระมหากษัตริย์เองเนี่ยก็ได้มีส่วนต่อทิศทางในการที่จะแยกกันไปหรือว่าจะจบกับจบสถานการณ์นั้นแบบใดเพราะฉะนั้นมันปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วค่ะว่า การเมืองไทยเรามี สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหนึ่งในสมการที่พ่วงเข้ามาด้วยในการที่เราต้องคิดแก้ไขปัญหาทีนี้เนี่ยพอพูดมาถึงเอ่อเรื่องความกลัวเนี่ยกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยค่ะมันถูกตราขึ้นมาเพื่อให้เราไม่กล้าพูดถึงใช่ไหมคะมันไม่ใช่แค่ว่าไม่กล้าพูดถึงในเอ่อเรื่องในเชิงการหมิ่นประมาทอย่างเดียวแต่มันรวมถึงไม่กล้าพูดถึงเรื่องการใช้อำนาจในการตรากฎหมายในการเอ่อความเหมาะสมในการใช้งบประมาณอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นจากภาษีของประชาชนเนี่ยเราก็ไม่สามารถพูดได้ถึงด้วยเช่นเช่นเดียวกันแม้แต่ในทางวิชาการเองเอ่อมหาวิทยาลัยหลายมหาวิทยาลัยก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือความเหมาะสมของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองในการที่จะพูดถึงกันได้อย่างแพร่หลายมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อ สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องต้อง สร้างความเข้าใจร่วมกันร่วมกันใหม่ค่ะก็คือว่า ในทางการเมืองแล้วบางอย่างมันถูกตีกรอบขึ้นมาให้เรารู้สึกแบบนั้น แต่ในความจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ ถ้าหากเรายึดมั่นในหลักการเบื้องต้นที่ว่ากลับไปย้อนมองกันใหม่นะคะว่าหลักการเบื้องต้นของเราก็คือเราถูกปกครองในรูปแบบเอ่อรูปรูปแบบการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมคะและเราพอใจที่จะทำแบบนั้นเราพอใจที่จะเลือกแบบนั้นเราพอใจที่จะอยู่ในระบอบแบบนี้ ทีนี้เราย้อนกลับมาดูว่าสังคมที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้เนี่ยมันมีความเป็นประชาธิปไตยอย่างที่เราพอใจหรือเปล่า แน่นอนว่าเมื่อมันเกิดการเรียกร้องทางการเมืองมันเป็นตัวตอบอย่างชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่าสังคมนั้นไม่ได้เป็นมีความเป็นประชาธิปไตยเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน รวมถึง พอถึงสถานการณ์ปัจจุบันยิ่ง การต่อสู้เรียกร้องเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยเป้าหมายที่ว่าเราอยากได้สังคมที่ดีกว่าบนจิตสำนึกของประชาชนด้วยมันไม่ใช่แค่การเอ่อเรียกร้องเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งมันเลยกลายเป็นว่าคนในสังคมเองอะค่ะในปัจจุบันนี้เราถึงตื่นตัวกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางการเมืองในเรื่องของการเลือกตั้งการจับตาดูนักการเมืองสถานการณ์ทางการเมืองจะเป็นเรื่องดราม่าอะไรก็แล้วแต่ทั้งหลายนะคะ แต่ ประชาชนเราอะเรามีจิตสำนึกในการที่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะมากขึ้นว่าสถานการณ์นี้มันดีต่อหรือไม่ดีต่อเขาอย่างไร เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้พูดกันตรงๆเลยคือมันไม่ใช่ความผิดของประชาชนตั้งแต่แรกนะคะที่เราไม่รู้หรือเราไม่อยากจะทำเข้าไปทำความเข้าใจกับการเมืองเพราะว่าเราถูกกันออกมาโดยตลอดเราถูกสร้างความกลัวเราถูก สร้างความรู้สึกให้ให้ให้เราเหมือนไม่มีอำนาจพอในการที่ทำอะไรเหมือนเราไม่มีตัวตนพอที่จะทำอะไรมากกว่าแต่ณตอนนี้มันเป็นหนูคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะในการที่เมื่อเราเกิดประเด็นทางสังคมขึ้นมาแล้วว่า เราจำเป็นต้องเอ่อลืมความรู้สึกแบบเดิมๆที่ว่า การเมืองไม่ใช่เรื่องของเราออกไป แล้วณทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะหายใจอะไรการเมืองก็เป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรานั่นแหละทุกอย่างมันคือกิจวัตรในชีวิตประจำเราการออกไปใช้รถใช้ถนนของเรามันคือเรื่องการเมืองทั้งสิ้นค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องกลับมาคิดย้อนใหม่ว่าโอเคในเมื่อการเมืองเป็นเรื่องของเราอะค่ะแล้วเราอยากได้สังคมที่ดีกว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง การพูดถึงสถาบันต่างๆที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันจำเป็นต้องพูดถึงได้ในในทุกๆแง่มุมไม่ว่าจะเป็นในมุมของการวิพากษ์วิจารณ์หรือการชื่นชม เพราะฉะนั้นแล้ว สุดท้ายแล้วอะค่ะเอ่อมันไม่ใช่ความผิดของประชาชนเนาะที่ที่เราไม่ได้สนใจการเมืองตั้งแต่แรกแต่มันเป็นความผิดของคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามเขียนให้เรากลัวและณวันนี้เราเริ่มรู้ตัวแล้วอะค่ะว่าเราไม่จำเป็นต้องกลัวเราเลยกำลังเรียกร้องว่า ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงกฎหมายใดอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่การยกเลิกหนึ่งร้อยสิบสองไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีหรือว่าไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลแต่มันคือการที่เราทุกคนต้องมีจิตสำนึกร่วมกันนะคะว่า อย่างมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง มันถูกต้องเหมาะสมแล้วหรือไม่เราอยากได้มันหรือไม่เราควรมีพื้นที่ในการพูดคุยกันมากกว่านี้ไหมหรือแม้กระทั่งว่าเรื่องของรัฐบาลเราโอเคในเมื่อเราไม่โอเคแล้วเราจะทำอย่างไรได้บ้างเราควร บอกทุกๆคนร่วมกันไหมเพื่อนเรารอบข้างเราเนี่ยว่าเมื่อเราไม่ชอบแล้วเราจะทำอย่างไรได้บ้างออกมาส่งเสียงอย่างไรได้บ้างหรือว่าเอ่อเอ่อใช้อำนาจที่ตัวเองมีเนี่ยในช่องทางไหนได้บ้างเพื่อที่จะอยากได้สังคมที่ดีกว่าในรูปแบบที่เราอยากจะได้อะค่ะ แน่นอนค่ะว่าการเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกๆฝ่ายที่มีความเห็นแตกต่างกันได้มาพูดคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะแต่แน่นอนว่ามันต้องพูดคุยกันบนความเท่าเทียมกันในการที่จะพูดได้ด้วยนะคะ เอ่อเมื่อกี้จริงๆหนูตกไปเรื่องนึงตรงที่ว่า การเมืองไทยเนี่ยณตอนนี้เราถูกสร้างความกลัวไว้ใช่ไหมคะมันเลยเกิดการแบ่งแยกอะไรบางอย่างแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยค่ะเรา เราเริ่มตระหนักรู้กันมากขึ้นแล้วเนาะไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ตามเริ่มกล้าพูดเริ่มกล้าแสดงความเห็นของตัวเองกันมากขึ้นทีนี้สิ่งที่เราขาดคือพื้นที่ปลอดภัยจริงๆอะค่ะที่ไม่ถูกยั่วยุจากรัฐบาลณปัจจุบันเรามีพื้นที่ในการพูดคุยกันในสังคมก็จริงแต่ว่าเราไม่มี เอ่อเสรีภาพและเป็นการพูดคุยที่ไม่ได้ปราศจากการยั่วยุจากทางรัฐหรือการเอ่อสร้างความรู้สึกอะไรบางอย่างจากทางรัฐ อย่างเช่นเรื่องการหารือแม้กระทั่งการจะยกเลิกม หนึ่งร้อยสิบสอง หรือไม่เนี่ยอันนี้จริงๆก็ต้องมีพื้นที่ปลอดภัยพอที่จะพูดพูดได้อย่างเต็มที่นะคะว่า ความสำคัญในการที่จะยกเลิกทำไมถึงต้องยกเลิกอย่างเงี้ยแน่นอนว่าต้องมีการอ้างถึงเอ่อเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้อำนาจต้นมูลเหตุที่ทำให้เราต้องตั้งข้อสงสัยในการที่จะยกเลิกเนี่ยหนูว่ามันมีมีเรื่องที่ทำให้เราต้องพูดถึงอยู่แล้วแหละแต่ทีเนี้ย แน่นอนว่าตามตรงเราไม่สามารถพูดถึงมันได้อย่างเต็มที่อะค่ะแม้กระทั่งการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานหรืองบประมาณเรายังโดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเลยเพราะฉะนั้นแล้วณตอนนี้เราอยู่ในสภาวะที่กฎหมายเองเป็นตัวสกัดกั้นเสรีภาพในการพูดเพราะฉะนั้นแล้วมัน มัน มันก็จะวนลูปอยู่แบบนี้ถ้าหากเรายังคงไม่มีเสรีภาพในการพูดอย่างเต็มที่ในการที่จะยุติวงจรปัญหาทางการเมืองของไทยนะคะ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ หนูคิดว่าพวกเราต้องยิ่งตระหนักกันให้มากขึ้นค่ะก็คือว่าทุกๆคนมีหน้าที่ของตัวเอง ในฐานะประชาชนเราเรามีหน้าที่ในการจับตาเฝ้าดูการทำงานของรัฐบาลใช่ไหมคะหรือว่าคนที่ใช้ภาษีจากเราเนาะว่าเขาทำคุณหรือโทษหรือ อะไรให้เราบ้างทีนี้ต่อมาอีกหนึ่งตัวละครสำคัญเลยก็คือนักการเมืองค่ะนักการเมืองเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้หน้าที่ของตัวเองอย่างชัดเจนว่า ในเมื่อคุณอยากจะเข้าไปเป็นตัวแทนของประชาชนนะนะคะ คำว่าเป็นตัวแทนของประชาชนคุณต้องแบกรับอะไรบ้างในการที่จะรับหน้าที่นั้นและคุณจึงจำเป็นต้องปฏิบัติตัวให้คุ้มค่ากับหน้าที่ที่คุณได้รับ อย่างเช่นว่าถ้าหากคุณได้รับเลือกเข้าไปใช่ไหมคะไม่ว่าจะอะไรที่คุณเคยพูดบอกนโยบายอะไรไว้กับประชาชนเนี่ยก็จำเป็นต้องยึดมั่นเดินตามนั้นเพื่อให้ไม่ผิดคำพูดกับประชาชนอันนี้คือเรื่องง่ายๆอย่างแรกแต่ แก่นลึกๆของมันก็คือว่า การวางตัวตนการวางบทบาทการทำงานของคุณนะคะในการที่เข้าไปทำงานในสภามันไม่ใช่การเข้าไปฟาดฟันและแข่งแย่งแบ่งชิงอำนาจหรือผลประโยชน์กันเพื่อเพียงพวกพ้องพรรคตัวเองหรือว่า หรือว่าคนกลุ่มย่อยๆนะคะแต่มันคือการเอ่อเข้าไป แก้ไขปัญหาเข้าไปฟาดฟันปัญหากันว่าณพื้นที่ในสภาตรงนั้นเนี่ยจะแก้ไขปัญหาเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างไรได้บ้างและตัวนักการเมืองแต่ละคนเองนั้นเมื่อรับแบกรับหน้าที่เข้าไปแล้วเนี่ยจะเข้าไปทำหน้าที่อย่างไรได้บ้างในสภาเพื่อให้ บทบาททางนักการเมืองมันเสร็จสมบูรณ์อย่างเต็มที่ในฐานะนักการเมืองในทางการเมืองของประเทศไทยนะคะ ทีนี้ แน่นอนว่าอีกตัวละครหนึ่งที่พูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือรัฐบาลนะคะ รัฐบาลจำเป็นต้องอย่างแรกเลยคือแหมถ้าพูดถึงรัฐบาลนี้คำด่าเต็มไปหมดเลย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะพูดแบบย่อๆแล้วกัน ก็คืออย่างหนึ่งก็คือจำเป็นต้องสำนึกสำเนียกในสิ่งที่ตัวเองกระทำมาค่ะว่าการเข้าสู่อำนาจนั้นมาอย่างไร การวางเอ่อเอ่อวางวางรูปแบบในการวางฐานอำนาจนั้นมันชอบธรรมหรือไม่มันถูกต้องหรือไม่ผลประโยชน์ที่พวกเขากำลังกอบโกยกันอยู่นั้นมันมันมันสุจริตหรือไม่ ถ้ามันไม่สุจริตมันก็จำเป็นต้องสำนึกสำเนียกตัวเองอะเนาะทีนี้เอ่อ มีอย่างเดียวที่จะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้คือทำมันอย่างถูกต้องก็คือ ต้นตอของการกำหนดรูปแบบอำนาจก็คือรัฐธรรมนูญนะคะจำเป็นต้องทำให้ถูกต้อง และก็เอาตัวเองออกไปจากการเมืองซะรัฐบาลนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นอกจากเอ่อนอกจากสาม สามอย่างสามอย่างที่พูดมาก็คือมีประชาชนนักการเมืองและรัฐบาลเนี่ยก็คือเอ่อ ตัว จะบอกว่าจะเป็นตัวบุคคลก็คงไม่ถูกนะคะ เราไม่ควรพูดถึงตัวบุคคลเนาะแต่ว่าในมุมของเอ่อสถาบันองค์รวมนะคะ ที่เราเรียกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปเฉพาะเจาะจงที่ตัวบุคคลหรอกค่ะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะปัญหาอยู่ที่โครงสร้าง โครงสร้างไม่ว่าจะเป็นการจัดแจงอำนาจ การใช้งบประมาณ การเอ่อมีอำนาจในการควบรวมกำลังพลทั้งหลายแหล่เนี่ยมันมันมันคือโครงสร้างทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อสิ่งที่หนูคาดหวังที่จะเห็นในอนาคตเนี่ย เมื่อเรามีเสรีภาพในการพูดได้อย่างเต็มที่แล้ว ก็จำเป็นจะต้องเกิดการแก้ไขเกิดการปฏิรูปอย่างเป็นรูปธรรมด้วย เพื่อให้การเมืองไทยมันหยุดลูปแห่งแห่งการเวียนว่ายตายเกิดของการแย่งชิงอำนาจกันสักทีนะคะ เพื่อให้สุดท้ายแล้วเนี่ย เอ่อถ้าการเมืองไทยเราเสถียร สิ่งอื่นในประเทศเราจะสามารถที่จะเอ่อมีโอกาสในการแก้ไขปัญหา แล้วก็พัฒนาให้ก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ การเกษตรที่เรากำลังที่จำเป็นต้องพัฒนาอยู่ในขณะนี้ หรือแม้กระทั่งการศึกษาเองที่เป็นช่องทางหนึ่งในการปลูกฝังจิตสำนึกของคนเนี่ยก็จะสามารถได้รับการทุ่มเท ในการ ดูแลแก้ไขปัญหา หรือว่าพัฒนาต่อยอดไปได้มากกว่านี้ ถ้าหากเอ่อเราเกิดการมั่นคงทางการเมืองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวหนูเองหนูก็มุ่งหวังค่ะ อยากจะเห็น การทำหน้าที่ของแต่ละบุคคลอย่างเต็มที่เนาะใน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 ฐานะที่ตัวเองได้รับนะคะ แล้วก็ มุ่งหวังจะเห็นการเมืองที่มั่นคงจากรัฐธรรมนูญที่ประชาชนได้เป็นคนกำหนดนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าหากเรายังคงมี มีเซ็นเซอร์บางอย่างในการตรวจจับอยู่ตลอดเวลาค่ะปประเทศเราก็ยังเป็นประชาธิปไตยอยู่วันยังค่ำมันจะเกิดการถกเถียงกันอยู่วันยังค่ำและนั่นไม่ใช่ความแตกแยกค่ะ มันคือประชาธิปไตยที่เราต้องมีพื้นที่ปลอดภัยในการแลกคุยเออแลกเปลี่ยนพูดคุยกันมากกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ